อันนี้เราเอาไปไม่เอาไปได้ไหมคะ ติดไว้ลูกติดไว้ ไม่เอาไปได้ไหมคะอันเนี้ย หนึ่งสองสาม
ไกล
โอ้
มากไกลมาก
ว้าวอ่ะเข็นมามีหน่อยได้ไหมคะโอ้โหโอ้โหน้ำลายไหลแล้ว ไหลไหล
เร็วไหมคะ
เร็วมาก
เร็วมากเลยอะคะเลี้ยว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 
โอ้โห เก่งจังเลยอ่ะเด็กคนนี้ อืมอ่ะน้องมีก้าขึ้นเองได้ไหมขึ้นเองได้ไหมอ่ะขึ้นหน้าด้วยมองข้างหน้าด้วย
เยอะไปเลย ก็ไปเลยนี่ก็ ไปเลย บ้าบ้า
มืดแล้วเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวขึ้นข้างบนกันนะคะทุกคนเริ่มมืดนะคะ
มีก้าเดี๋ยวพี่แซงมีก้าแล้วนะ โอ้โห ไปเล่นมาสนุกไหมครับคุณไปเล่นมาสนุกไหมครับพ่อหนุ่ม สนุกไหมครับ โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ยนี่มันตู้เย็นน้อยหรืออะไรครับเนี่ยมามี
มันไม่ใช่ตู้เย็นน้อยมันคือเครื่องกรองน้ำค่ะ
ฮะ เครื่องกรองน้ำ
จะเรียกว่าซื้อหรือจัดมันก็ไม่เชิงขอเรียกว่าไอไป subscribe มาได้ไหมคะ
ฮะ subscribe คืออะไรอันนี้คือช่อง YouTube ใหม่หรืออะไรผมงงมากแล้วกดไลค์กดแชร์หรือยัง
เหมือนเครื่อง กดไลค์กดแชร์ไม่ได้แต่ว่าถ้าซื้อมาคุณจะไลค์แน่นอนแล้วคุณอาจจะแชร์ไปหาเพื่อนๆคุณต่อการ subscribe ก็คือตลอดระยะเวลาห้าปีที่เราได้เครื่องกรองน้ำอันนี้เขาจะมีทีมของเขาทีมเขาชื่อทีมโคดี้เขาจะมาดูแลน้องเครื่องกรองน้ำ coway ให้ทำความสะอาดเอ่ยเปลี่ยนไส้กรองเอ่ยอะไรเอ่ยให้เราทั้งหมดห้าปี
แล้วเขาตัดต่อให้ด้วยไหม
อะไรนะคะ
เขาตัดต่อให้ด้วยไหมอ้าว
คุณ ไม่เกี่ยวกัน
ก็เห็น Subscribe มาผมก็คิดว่าช่อง YouTube
เพราะเพราะสะดวกง่ายได้ทั้งที่บ้านได้ทั้งออฟฟิศอย่างเงี้ยเลิศจะตายคุณ
รอดมากเลยฮะ
นี่เด็กๆใครอยากจะลองกดน้ำกันยกมือขึ้นโอ้โห
ฮะ โอ้โห
เขามีน้ำทั้งหมดสามระดับเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะเอาน้ำอะไรคะ
โอ้ยมิก้าเดี๋ยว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  มิก้าครับมิก้าครับ
น้ำเย็นจ้ะ
โอเคค่ะน้ำเย็นมิก้าเอาน้ำอะไรคะ
โอ้โห
เย็นใช่ไหมคะ
ทีละคนทีละคนโอ้โห
อุ้ย
น้ำเย็น
เย็น เย็นไหมคะ เย็น เราก็สามารถปรับตรงนี้นะคะ หมุน ก็จะเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง ดีไหมสดชื่น
ดี
และถ้าสมมติว่าเราจะชงนมให้เด็กๆสามารถกดน้ำอุ่นได้นะคะน้ำอุ่นจะอยู่ฝั่งนี้
เหรอ
อันนี้น้ำอุ่น พ่อจะต้องรักษาเสียง เพราะว่าไปคอนเสิร์ตมาเยอะ
อ๋อ อ๋อครับครับ
จะกินน้ำผึ้งมะนาว อ่ะน้ำอุ่นน้ำร้อนมาจ้า โอ้ยอังหน้าอังหน้าไปอีก ถือสิคะ
เชียร์เชียร์ชนกันสิครับ ชนครับยี่ห้ออะไรอะครับเบบี
ยี่ห้อ coway เป็นของเกาหลีบีถ้าแบบว่าคนที่ดูซีรีส์เกาหลีอ่ะก็จะเห็นประจำเลย เพราะว่าเขาดังมากๆ ให้น้องๆไปวิ่งเล่นกันก่อนดีกว่านะคะเด็กๆเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย
ดีค่ะดีก็ว่างั้นนะคะ
คุณคุณติดใจแล้วคุณจะเป็นแบบนี้ไม่ได้อะลูก พอค่ะ
โอ
พอค่ะ อ่าถือลงไปกินข้างล่างค่ะ
้ ไป มีก้า
โอ๊ยลูกเหยียบเท้าด้วย
มีก้าปีนขึ้นมาเองได้เหรอครับเอาตรงๆนะฮะสำหรับคนอย่างผมเนี่ยและหลายๆคนอาจจะเป็นเช่นกันคือจำไม่ได้จำไม่ได้ว่าอะไรจำไม่ได้ว่าต้องเปลี่ยนอะไรเมื่อไรทำอะไรเมื่อไรถ้าถ้าเป็นคนอย่างผมนะผมบอกเลยพังแต่ระบบนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าใช้ชีวิตได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นโดอยากให้
เปลี่ยนไส้กรองหรือยัง เขามาจัดการให้เราตามเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเขาก็จะติดต่อเรามาแล้วเขาก็มาจัดการให้เลยเรียบร้อยเราสบายๆไม่ต้องเครียดเรื่องนี้เลย
อืมแล้วทีมโคดี้เนี่ยเขามากันกี่คนครับ
มาเป็นกองทัพอะมาเป็นกองทัพอะนึกออกไหมน็อตละคนอะ
อืมแต่ผมขออย่าง
อะไรคะ
ผมอยากจะลองยกเครื่องนี้ไปไว้ที่ออฟฟิศก่อน
โอ้ย
ผมอยากให้พนักงานลอง
ออฟฟิศต้องกรี๊ดเลยอะ
ผมอยากให้พนักงานผมลองครับผม
เพราะว่าทุกวันนี้คือ <laughs> ซื้อน้ำขวดเอ่ยอะไรเอ่ยคุณพ่อเห็นไหมว่าเครื่องนี้เนี่ยเขาสวยแล้วก็ดีไซน์สไตล์มินิมอลมากๆจะบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ชื่อรุ่น
ครับ ผมเห็นสิครับตรงนี้เนี่ย
Neo Plus นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจแล้วก็ชอบแบบเราเนี่ย ก็สามารถไปหา subscribe ได้เลยนะจ๊ะ
อ๋อ